สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาเปลี่ยนบรรยากาศพูดถึงเรื่องมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมสักนิดหนึ่งเพราะว่ามีความน่าสนใจเกี่ยวกับทางฝั่งกัมพูชา คืออย่างที่เรารู้นะครับว่าโซเชียลไทยกับกัมพูชาก็มีความขัดแย้งกันในทุกๆเรื่องเลยก็ว่าได้ แล้วจากกรณีซีเกมเนี่ยวอลเลย์บอลชายกัมพูชาหรือเขมรของเขาชนะไทย แล้วก็มีเหตุการณ์ที่มาไล่ไทย Thailand go home นะครับเป็นเรื่องเป็นราวจนกระทั่งนายฮุนมาเนตต้องออกมาเคลื่อนไหวว่าทำอย่างนี้ไม่ดีนะต่างๆนานา ก่อนการแข่งขันเอเชียนเกมก็มีข่าวว่าทางกัมพูชาจะใช้นักกีฬาโอนสัญชาติถึง สาม คนนะแล้วก็จะใช้โค้ชคิวบาด้วยนะครับผม คือจากการที่เขาคิวบาเนี่ยก็เคยมาอุ่นเครื่องกับทางเขมรด้วย แล้วจากนั้นอะไรกันยังไงไม่ทราบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของวอลเลย์บอลวอลเลย์บอลชายหาดถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเขาใช้โค้ช เอฟ ไอ วี บี เป็นคนคิวบาด้วย ก็เป็นเรื่องของ connection หรือว่าอะไรต่างๆ นานาอ่าก็ว่ากันไปนะครับ แต่ว่าเขาพยายามที่จะใช้ทางนักกีฬาโอนสัญชาติ สาม คนจากทางคิวบาแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ เหมือนกับว่าทางเอทางฝั่งฝ่ายจัดทาง โอ ซี เอ หรือแล้วก็ ไอ โอ ซี น่าจะไม่อนุมัติอาจจะผิดหลักเกณฑ์หรืออะไรต่างๆ สุดท้ายนะครับก็เลยใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติไม่ได้ แล้วก็เมื่อวานลงสนามเจออินเดียครับเจ้าแห่งวัฒนธรรม <laughs> คืออินเดียเนี่ยก็คือเป็น วัฒนธรรมของอินเดียเนี่ยก็ได้รับการถ่ายทอด แล้วก็มีอิทธิพลในย่านในย่านอาเซียนอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้ทางฝั่งเขมรเขาก็อ้างนะครับว่าเขาเนี่ย เป็นเจ้าวัฒนธรรม แต่จริงๆแล้วเป็นอินเดียต่างหาก เราก็เจอกันครับระหว่างกัมพูชากับอินเดียปรากฏว่าอินเดียก็ตบไปสามเซตรวดเลย เรียกว่ายำกันเละเทะนะครับ สกอร์ก็ตามที่เห็นเลยครับ มันไม่ใช่ว่าแบบสูสี มันก็อาจจะมีขาดนิดนึง ก็ว่ากันไปครับมันเป็นเรื่องของการกีฬา แต่ว่าแฟนวอลเลย์บอลไทยอ่าก็คือแฟนกีฬาชาวไทย แล้วก็คนไทยแน่นอนนะครับ มันเป็นมหกรรมกีฬาเอเชียนเกม คนไทยทั่วๆไปเขาติดตามข่าวนี้อยู่แล้ว เขาเห็นเขาก็บอกแหมสะใจเหลือเกิน ตบสักคว่ำเลย สิบสี่ต่อยี่สิบห้า สิบสามต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูสถิติหลังเกมสักนิดนึง ทางฝั่งอินเดียก็ตบกันเข้าข้อเหลือเกินครับ ดูเปอร์เซ็นต์แต่ละคน แปดต่อสิบเอ็ด เลยครับ คนนี้ก็ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลย ตบกันเน้นๆครับ อขออภัยครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เกินครึ่งนะครับ ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาก็ตบกันหลอมแหลมครับ ทำแต้มสูงสุดคือ เก้า แต้มครับคนนี้ เป็นการตบ แปด เอส หนึ่ง ส่วนทางฝั่งอินเดียนะทำแต้ม สิบเจ็ด แต้มเลย ตบใส่ไม่ยั้งไม่เกรงใจใครครับ สถิติของทั้งทีมครับ โอ้โห ต้องบอกว่าการตบของอินเดียสูงมาก สี่สิบเอ็ด จาก หกสิบ ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาก็ ยี่สิบแปด จาก เจ็ดสิบห้า ไม่สูงเท่าไหร่ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เกือบ เนี่ยครับ การบล็อกอินเดียก็บล็อกได้ สิบ จาก ยี่สิบเจ็ด ครับ กัมพูชาก็บล็อกไป สาม เสิร์ฟ อินเดียก็เอสไปสี่อ่ะไป หก ลูก กัมพูชาก็ สาม ครับ เนี่ยครับผม รวมแต้มก็ตามนี้ แล้วก็อินเดียก็ได้ความผิดพลาดของทางฝั่งกัมพูชามา สิบแปด กัมพูชาก็ได้มา สิบสอง ครับ ก็หลายคนก็คงจะยังยังขัดใจแล้วก็ยังคงมีความขุ่นเคืองกรณีที่เขาพูดไล่เรานะครับ Thailand go home โอ้โห เป็นอะไรที่แย่มากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็เรียกว่าวอลเลย์บอลของกัมพูชาก็ได้รับการติดตามอย่างใกล้ชิดจากทางฝั่งไทยว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแม้ถึงขนาดจะใช้ผู้เล่นโอนสัญชาติ มันก็ไม่ได้ว่าผ่านง่ายๆนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ